ครับพบกับแอดมินเอ็มนะครับวันนี้เพื่อความปลอดภัยนะในการเดินทางนะครับ เรามาเปลี่ยน ยางปัดน้ำฝนนะครับ อยู่ที่ซื้อร้านมาครับพี่
หัวสติกเกอร์
ฮะ
หัวสติกเกอร์
หัวสติกเกอร์นะครับร้านหัวสติกเกอร์
แมนแมนแมน
นี่นะครับ พอดีแอดมินขับมาเจอพอดีนะครับอยู่ข้างทางนะครับ มีสติกเกอร์ขายด้วยนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เปลี่ยนโดนมาพี่
ฮะ
เปลี่ยนโดนมา
บัวครับแล้วเดี๋ยว โดนอะไรเราเดี๋ยว
ยางเส้นใหญ่นะครับเส้นละร้อยครับ
เงี้ยเงี้ย ซิลิโคนเนี่ยเนาะถ้าอย่างธรรมดามันก็ขาย
สี่ปีแล้วเนี่ยวันเปลี่ยนเนี่ย
ถ้าอย่างซิลิโคนมันอย่างน้อยมันก็ขายถึงละร้อยนะคือสองร้อย
อ๋อนี่เป็นซิลิโคน
เงี้ยครับซิลิโคนเนี่ย
สี่ห้าปีแล้ว ต้องออกรถมา
อยู่ไหนล่ะครับ
ผมบ้านอยู่ร้อยเอ็ดครับแต่ว่า เห็นงานอยู่อุดร เป็นทหารอยู่อุดร พอดีแวะมาบ้านกำลังอีกกลับ อยู่ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเร็วมากเปลี่ยนสมือเนาะคล่องแล้วเนาะ รับตัดติ๊กเกอร์ว่าบ่
เป็นอาชีพเป็นอาชีพให้
ฮะ ตัดผ่านคอมบ่ครับอืม โอ้มีเครื่องตัดนะครับ
มีเครื่องตัดครับมีเครื่องตัด
ชื่อร้านอะไรนะพี่
หัวสติกเกอร์
หัวสติกเกอร์นะครับถ้าใคร มีช่องทางการติดต่อป่ะเนี่ยจะโปรโมทร้านฮะ
หัวร้อย ฮะ หัวสติกเกอร์หัวสติกเกอร์
มี Facebook ไหม
นะ
อ๋อพิมพ์ search search เฟซบุ๊กเลยนะครับ
หัว หัว หัวสติกเกอร์
หัวสติกเกอร์นะครับเผื่อใครสนใจอยากทำสติกเกอร์นะครับ
เออ
ออกแบบให้พ่อไหมวะครับเนี่ย
ครับ
โอ้สุดยอดเลย แล้วเพื่ออยากตัดสติกเกอร์แล้วแวะมาหาเด้อ
ครับครับ
ใส่กาวพร้อมครับ
เกาหยอดเส้นทิศยางไว้เสือ
อ๋อ
มันมันมีหัวหลอกนี่
อ่า
มีหัวหลอกข้างเดียว
โอ้สุดยอดเลยครับ เพื่อ ความแข็งแรงนะครับช่างใส่
เออ
กาวให้ด้วย
เนี่ยครับ เนี่ยมันถอนนี่มันมีหัวหลอก
ครับ ไฟไซเรนมา ไม่มาไม่มาบเนาะ นี่ครับยางปัดน้ำฝนนะครับยางปัดน้ำฝนสติกเกอร์ก็มีหลายลายนะครับหลายลาย หลายลายหลายแบบ
ตัวเป็นเวลานี้กับเรา
พี่อยู่บ้านไหนเนี่ย
ว่าเมียครับพี่
มาปี
ครับ
ประจำอยู่นี่เห็นไหมครับ
ครับ
อืมทำมางวดหน้าเราอยากได้สติกเกอร์อยู่เดี๋ยวหาคือออกแบบกัน นี่ครับสติกเกอร์
มาคนเดียวไว้
แมนครับ กำลังจะกลับอุดรนะครับ มาบ้านนอนบ้านคืนหนึ่งมาคืนหนึ่ง มานอนบ้านคืนหนึ่งนะครับกำลังเดินทางกลับอุดรก็เลยแวะ พอดี ยางเสื่อมครับติดรถมาสี่ห้าปีแล้วนะครับ ปัดบ่หล่อนไหมครับรถว่ากล้าขี่ไป อันนี้รับรองหล่อนช่วยมาครับเนี่ย
โอ้ยร้องมึงก่อนเลยเนาะ มันหลอนมันต้องเอาไป มันหลอนมันต้องออกจากนี่ไปเพี้ยนไหนจนหลอน
อ๋อ โอ้ช่างรับประกันนะครับ ไม่สะอาดไม่ให้ออกนะ
เออ
ต่อใครสนใจนะครับทาง เส้นทางร้อยเอ็ดจังหารนะครับ เลยปั๊มปตทมาอยู่ซ้ายมือนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับที่หัวของเรา
เออนี่กู
โปรโมทร้านไหนได้เนี่ยโปรโมทร้านไหนได้
เนี่ย
เสร็จแล้วอันหนึ่งนะครับอันนี้อันที่สอง นี่นะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้าง ใส่อันเก่ามันหน่อย
นี่เด้
สภาพมันนะนี่นะครับอันเก่านะครับ โอ้จังเป็นยัง
หรือดับไปหรอมันน่ะ
นี่ครับเส้นเก่า จักแดดหรอบุนี่ จักแดดจักฝนเนาะ
นี่มันมันมีหัวหลอกมันต้องใส่กาวหยอดเลยเวลานั้นเหล็กมันจะถอนไง
อืม ครับ ครับ
หยอด
ล็อกๆอย่างนี้นะ โอ้รอบคอบมากครับช่างสุดยอดนะครับคุณภาพพับแก้ว ไปถึงอุดรก็น่าจะเย็นๆนะครับเย็นๆ ตอนนี้ บ่ายสามครึ่งประมาณสองชั่วโมงครับไปอุดร สองชั่วโมงหน่อยๆ เกือบหกโมงครับไปถึงเกือบหกโมงเย็นก็เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ เราก็เปลี่ยนยาง <laughs> ปัดน้ำฝนกันหน่อยนะครับ เพราะว่าอันตรายนะเวลาฝนตกมันมัวนะครับเวลาขี่รถ เพราะว่าแอดก็เดินทางบ่อยนะครับช่วงนี้ เสร็จแล้ว ง่ายเนาะเจ้าไหม
แล้ว
สุดยอดนะครับให้ทดลองมาเนี่ยให้ทดลองมาเนี่ย
เออ ร้อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวทดลองกันนะครับ ดูนะครับ โอ้ถือว่าโอเคนะครับโอเคนะครับ ใช้ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ค่าเสียหายได้ลูกพี่
สองร้อย
สองร้อยนะครับโอเคจ่ายสดนะครับสองร้อย
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคนะพี่เดี๋ยวถ้าอยากตัดติ๊กเกอร์เดี๋ยวมาหาเด้อ
ครับครับตามที่เกิดเป็นอาชีพ
ครับผม ตีไหนว่างมะ
นี่แหละเนาะ
โอเคอ๋อขอบคุณมากครับร้านหัวติ๊กเกอร์นะครับฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับไปอุดรนะครับสวัสดีครับ